สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นุตรีบ้านนา สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้แม่นุตรีจะมาเล่าเรื่อง เออว่าทำไมทำไมแม่นุตรีชอบเลี้ยงหมาจรแมวจร จริงๆก็ไม่ได้ชอบเลี้ยงนะคะ ทุกคนไม่ได้ชอบเลี้ยง แต่เป็นคนใจอ่อนและเป็นคนรักสัตว์ คือทุกชนิดอะเอาทุกชนิดแล้วกันเนาะรวมๆเลยทุกชนิดแล้วกันนะ อืม มันมีอยู่ครั้งหนึ่งตั้งแต่นั้นมาก็เลยแบบ ยังไง ยังไงก็ต้องเลี้ยง ยังไงก็ต้องช่วย มันก็เลยเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันมีอยู่ครั้งหนึ่งมีมีน้องในหมู่บ้านเขาโทรมา เขาเป็นร้านค้าเขาบอกป้าป้า มีคนเอาไอ้ไอ้น้องน้องแมว น้องแมวเล็กๆอ่ะมาปล่อยทิ้งไอ้ข้างบ้านหนูเขาเป็นร้านค้าเนาะเขาเป็นร้านค้าสนิทกัน ว่าจะเข้าไปอ่าซื้อกับข้าวเขาทุกวันแล้วก็จะเขาก็จะเป็นคนรักหมารักแมว หนูก็อยากเอามาเลี้ยงนะป้าแต่ของหนูเต็มแล้วป้าก็เห็นเต็มเลยค่ะ ทั้งหมาทั้งแมวเต็มเลย ก็บอก โอ้ยทำยังไงดีล่ะ มันเยอะที่นี่ไม่มีกรงแล้วมันเยอะมากเยอะจริง ๆ ค่ะ เออ แล้วช่วงที่น้องเขาโทรมาก็เพิ่งจะช่วยเอ่อเหลือน้องแมวจรที่อยู่ข้างทางมาสี่ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มีคนอ่ะเอามาให้ บอกว่าอ่ะน้องหมาข้างบ้านเขากัด ไม่รู้จะรอดไม่รอดก็เอามาให้ ก็คือตัวใหญ่อีกก็เยอะก็เลยปฏิเสธเขาไป อืม ก็บอก เออใครทำอะไรก็ไว้ก็ได้อย่างนั้นแหละ ก็พูดไปเนาะพูดไปบอกจ้าจ้าป้าเขาก็ว่าอย่างนี้ พอ เขาเขาบอกตอนเขาบอกตอนสี่ห้าโมงเย็นเขาบอกเขาบอกตอนสี่ห้าโมงเย็นเขาบอกแม่นุตรีตอนสี่ห้าโมงเย็น พอกลางคืนมา ก็นอนนอนคิดทั้งคืน โอ้ยทำเขาบอกป้าเขาบอก หนูไม่แน่ใจว่าจะถึงพรุ่งนี้จะรอดไหมเพราะว่าหมาหมาหนูอ่ะก็คือกัดแมวอยู่แล้วเขาบอกงี้นะเพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยมีเวลาไปดูเขาบอกงี้นะได้ยินแต่เสียงเขาบอกได้ยินแต่เสียงน้องน้องแมวร้องอพอคิดทั้งคืนนอนไม่หลับ ห้าตัว ตื่นเช้ามาตีตีห้าออกจากบ้านเลยหมายถึงตีห้าออกจากนาไปเลยเพราะว่าร้านค้าน้องเขาจะเปิดขายตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเขาไปซื้อกับข้าวในตลาดมาขายก็ตีสองอ่ะช่วงนั้นมันเป็นหน้าฤดูมะม่วงสุก อ่ะเราก็ไม่ได้บอกเขาไปหรอกว่าจะไปเอาแมวหรือเอาอะไร อืมแล้วข้างบ้านจะมีมะม่วงสุกมะม่วงกะล่อนสุกมันหวานเนาะก็ไปตอนเช้าไปไปไปถึงโน่นก็เกือบสว่างเขาก็เห็นป้ามาทำอะไรแต่เช้า ก็บอกว่าอืมจะมาเก็บมะม่วงสุกเดี๋ยวมาสายเดี๋ยวไม่ทันบอกเขาที่จริงตั้งใจจะไปดูแมว พอไปถึงใจสลายใจสลายเลยอยู่คนละที่เลยก็คือไม่รอดห้าตัว ก็คือสภาพก็คือน้องหมากัดนั่นแหละทุกคนห้าตัวเรียงเรียงกันโอ้ย ก็คือฝังใจตั้งแต่ตอนนั้นมาถ้าเราไปเอาซะตอนนั้นเขาก็รอด นะ พอ ทำใจได้ก็ กลับมาบ้าน มะม่วงไม่เก็บเลยทุกคนไม่ไม่ไม่เก็บมะม่วงกลับมาบ้าน ก็คือโอ้ ทำไมเรา คิดคิดช้า ตั้งแต่นั้นมา พอรู้ข่าวว่ามีคนแจ้งมาอะไรหรืออะไรหรืออะไรยังไงเนี่ย ก็คือไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไม่ได้ก็คือไปอะทุกคนตอนเนี้ย ก็คือไป ก็เลยสั่งน้องที่ร้านค้าบอกว่าทีหลังอะถ้าใครจะเอาแมวจรหมาจรหรืออะไรไปทิ้งไปอะไรอย่าโทรบอกได้ไหมก็เลยบอกงี้เนาะคือไม่รับรู้ซะดีกว่าก็เลยบอกน้องเขาถ้ารับรู้แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะทุกคนก็เลยเป็นที่มาของคำว่า อืมเลี้ยงหมาจรแมวจรช่วยเหลือก็เลยเยอะพอเยอะก็คือภาระค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะทุกคนอืมแต่ก็เรามาทางนี้แล้วอืมก็ทำไปสู้ไปก็เลยไม่เล่าให้ฟังว่าอะทำไมชอบเลี้ยง ก็ไม่ได้ชอบแต่ว่าสงสาร สงสารดีกว่าเอาเป็นว่าสงสารนะทุกคนเนี่ยแม่นุตีก็เลยมาเล่าให้ฟังตั้งแต่นั้นมาก็เลยเต็มบ้านเลยค่ะ ทุกอย่างหมูเห็ดเป็ดไก่ปลาอะไรนะหนูตะเภาเหลือเหลือกระต่ายเหลือกระต่ายยังไม่มี <laughs> ก็คือจะเยอะมากดีว่าอยู่นาอยู่นาบริเวณมันจะเยอะ แล้วก็อืม มันไม่รบกวนใครเอาง่ายๆเนาะทุกคนเนาะนี่ก็ก็เลยมาเล่าให้ฟังอันนี้เป็นที่มาของอ่าแม่นุตีบ้านนาที่ชอบอ่าช่วยเหลือแล้วก็ชอบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็เลยมาเล่าให้มาเล่าให้ฟัง <laughs> มาเล่าสู่กันฟังอ่าเรื่องจริงประสบการณ์อ่าและและอ่าภาระหน้าที่ที่ทำอยู่ณตอนนี้มาเล่าสู่กันฟังอ่าอ่าคลิปนี้ก็อ่าเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะเบื่อว่ามาเล่าอะไรให้ฟังเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับเอ่อภารกิจที่แม่นุตีไปทำไปช่วยน้องหมาน้องแมวอ่าเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะทุกคนคลิปนี้ก็อ่าแค่นี้ก่อนนะคะกราบขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็อ่ารับชมขอบคุณนะคะทุกคน